โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Normal Fox วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Monster Hunter Rise นะฮะ <laughs> กลับมาอีกแล้ว
特別なクエスト
<laughs> โอเคฮะ quest ต่อมา
ご確認くださいませ。
Aurora Somnacanth ฮะ Keep it Busy
いつでもお立ち寄りくださいね。
ไม่รู้ว่ายุ่งอะไรแต่เราจะไม่สนนะฮะ อ่าจากเท่าที่หาข้อมูลมาเหมือนมันจะแพ้ไฟนะแพ้ไฟ สิบห้าค่อนข้างแพ้ไฟหนักเนาะผมเลยเลือกที่จะใช้บิวดาบคู่นะที่ดึงธาตุออกมาได้สูง แล้วก็ใช้เป็นอาวุธธาตุไฟเนี่ยโดยบิวที่เราจะใช้ก็ประมาณนี้นะฮะ Fire Attack ห้าฮะ Critical Eye Level หก Critical Element นะ อันนี้สำคัญมากนะสำหรับ Critical Eye กับ Critical Element นะมันไอประสานการทำงานกันทำให้ damage ของ Critical เราที่ที่มีสถานะธาตุติดมาด้วยเนี่ยมันแรงมากนะฮะ My Eye ฮะ ติดมาเฉยๆ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใส่ Recovery Speed นะ อันนี้ใส่เอง อ่า M A Tender ฮะ Speed Sharpness Attack Boost Win Exploit ฮะ อันนี้จำเป็นนะ อันที่จริงผมต้องหา Win Exploit มาใส่ให้ถึงเลเวลสามเนาะ แต่ผมไม่ได้ฟาร์ม gem นะฮะ ก็สุดท้ายออกมาอย่างนี้ก็ไม่ไม่แย่นะ อ่าโฟกัสอันที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันที่จริงมันเป็น gem gem เสริมขึ้นมาเนาะ แต่อันที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เหตุผลที่ผมใส่มาเพราะว่าไม่มีอะไรจะใส่ <laughs> ไม่ได้ฟาร์ม gem นะเลยไม่มีอะไรใส่ อันที่จริงควรใส่ Performance อะไรอย่างนี้เพิ่มบวก damage ตอนเลือดเต็มนะ หรือว่า Concentration ก็ไม่แย่เหมือนกัน โอเค Concentration Performance Pace Up อันนี้ติดมากับชุดฮะ Jump Master Refresh อะไรก็ตามแต่นะ แต่คิดว่าน่าจะง่ายกว่า
特別なクエストが届きましたよ。
ง่ายกว่าตัวปกติมั้ง อย่างที่เห็นว่าไม่มีการหลับเนาะ แต่ผมยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นธาตุหลับหรือมันจะเป็นธาตุ
クエストリストを開きますね。
paralysis นะ ภาวนาให้เป็น paralysis แล้วกัน เพราะหลับมัน
いってらっしゃいませ。
<laughs> หลับมันตอบโต้อะไรไม่ได้ paralysis เออ paralysis ก็ตอบโต้ไม่ได้ดีกว่า เออช่างมันแล้วกัน โอเค เอ้าลืมกินอาหาร เออไม่เป็นไรฮะ กินในแคมป์ก็ได้ อ๋อมาละ cutscene เปิดมาด้วยอะไรนะ ผมจำชื่อไม่อิบุชิใช่ไหมไออิซูชิ
静かに漂いし歌の音は、
อืม
万物を引きつけ惑わし
Seducing the Nurse and Fortuna enough to be earshot
やむこと なく。神王まで身はこごえ、
อืม เฮ้ธาตุน้ำแข็งเหรอ
気取る間も与えられず。
ชุดเราไม่กันธาตุน้ำแข็งด้วยสิครับ แย่เลย
ついには生を吸い尽くすまで。
อืม โอ้ธาตุน้ำแข็งจริงด้วย เออ ดีไว้ที่ไม่ใช่ธาตุหลับ แต่ว่ามันจะน่ารำคาญนิดนึงนะธาตุน้ำแข็งมันทำให้
聞き届けられることのない歌の終わりを。
ซิลไบเรามันใช้งานยากขึ้นนะเอออืม ดูสยองเนาะ
歌の主を知ることはない。
โอ้โห มีเลียนิ้วด้วย โอเค มา อย่างแรกก็ต้องกินอาหารก่อนเนาะ โอเค จะให้ดูด้วยนะครับว่าผมกินอาหารอะไร อ่า ได้ผู้ช่วยมาเป็นเฟลิน แล้วก็ตัวของจำชื่อ <laughs> จำชื่อนายคนหนึ่งไม่ได้นะ อ่า อาหารที่ผมจะกินนะครับ ก็จะมี booster ฮะ อ่า boost เป็นเลเวลสี่ไปนะจากการใช้ Hopping Skewer อ่า ดังโง Weakener ฮะ แล้วก็ Defector อันที่จริงเปลี่ยนตัว Weakener กับ Defector ออกได้นะ เพราะว่าจริงๆที่เราจำเป็นจริงๆก็คือ Booster ตัวเดียวนะฮะ โอเค ลุยกันเลย อ๋อ อยู่ด้านหน้านี่เอง โอเค สบายฮะ อันที่จริงบิวเนี่ย ถ้าอยากให้ดีกว่านี้นะฮะ แนะนำให้ใส่ Dash จุยแล้วก็เปลี่ยนตัวโฟกัสออกนะฮะ เออ เปลี่ยนตัวโฟกัสออกให้ใช้เป็นไอเทม Prolonger นะฮะ มันจะทำให้ stamina มันมีเหลือเฟือมากกว่านี้นะฮะ โอ้ แรงใช้ได้เลยนะ โอเค โอ้ มองไม่เห็นเลย ท่าอะไรวะนะ อู้ ลืมไป ไม่มีไวบัก <laughs> อันนี้พ่นธาตุน้ำแข็งเหรอ โอเคฮะ ไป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  หืม โอเค ได้อยู่ หืม โอ้สามร้อยฮะ เคซี่บายก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ หลบพ้น ท่าอะไร มองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะท่า พ่นว่าอะไรเชียวพ่นอะไรสักอย่าง อู้เกือบตาย โอ้โห เราใส่ไอ้ Invade Extender มาถึงเลเวลสามนะ การโดดอะไรมันก็จะได้เปรียบกว่า นิดนึงนะ โอ้ โอ้ย ทำไมเราต้องซิลบายกลับมาใกล้ๆมันด้วยครับเนี่ย อันตรายจะตาย โอเค โห นึกว่าทีเกรครับถ้าวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็หมุนใส่เรา อันนั้นม้วนมาแล้วก็เอาหางฟาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โหหน้าตาเหมือนผีญี่ปุ่นเลยเว้ย หน้าตาค่อนข้างคล้ายคนดีนะ โอเค เราจะใช้พยายามใช้ Demon Mode เนี่ยให้ได้บ่อยๆนะ เพราะว่า Demon Mode เนี่ยมันช่วยเพิ่ม damage ของธาตุเนาะ ถ้าจะเล่น build ธาตุอะไรอย่างงี้ ผมไม่ใช่ Feral นะ เพราะว่า Feral มันเพิ่ม damage ธาตุไม่เท่ากับ Demon ตัวธรรมดา ท่าอะไร เกล็ดน้ำแข็งอะไร โอ้โห กว้างใช้ได้เลยเว้ยท่า อะไรวะน่ะ ไม่โดนได้ยังไงวะ ใกล้มากเลยนะ อ๋อก็อดกาแลคะ หนึ่งใน monster ตัวใหม่ของภาคนี้นะ <coughs> มา โอ้โห รถหาเสียงอะไรมาตอนนี้ ว่า อยู่ไหนปะ ไม่เป็นไร โอเค มา ก็อสคาแลคค่ะ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ หึ โอเค อืม เรียบร้อย อืม ต่อยยัง เอ้ย โอ้โห อันตรายจัง อู้อู้ที่ป๊อกมันแปลกๆเว้ย โอเคฮะ ได้แล้ว โอเค เรียบร้อย damage เราได้เยอะนะฮะ จากการ Wyvern Riding อันที่จริงควรใส่ Master Mount มาด้วยนะสำหรับทุกทุกบิวเลยนะฮะ เพราะว่ามันกินเป็น skill ที่กินสล็อตแค่สล็อตเดียว แล้วก็ damage ที่ทำออกมาได้ก็ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจ ถ้าเราได้ทำ damage เพิ่มขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะ จากการใช้ skill พวกนั้นเนี่ย เราน่าจะได้ damage ออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ เอาหลับ แต่เราไม่ให้หลับฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ปึ๊บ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 โอ้ ของรัวๆ Last Wyvern Gem อีกแล้วฮะ โอ้ ได้ gem เยอะมากเลยนะภาคนี้ gem มันดูมันหาง่ายเนาะ แต่ก็ถูกนะครับสำหรับภาคนี้ gem รู้สึกว่าหาง่ายขึ้น โอเค เล็งที่หางก็ได้นะฮะ ถ้าไม่ได้เล็งที่ จุดอ่อน โอ้โห ถ้าปล่อยรอบตัวอย่างนี้เลยแหละ โอเค เราจะได้เปรียบเรื่องหลบเนาะ ที วี Extender สาม มันหลบไกลมากนะ ประมาณ สาม เท่าจากอันเดิมเลย โอเค โอเค แขนสวยงาม ปั่น ขึ้นไป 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 ขึ้น เรียบร้อยฮะ ร้อยเก้าสิบ เบาไปนิดนึง แต่ก็พอได้อยู่นะ เล็งไปที่หางก็ได้นะฮะ เราทำลาย part ที่สำคัญมันไปเยอะแล้วนะฮะเนี่ย แต่ว่าดูเหมือนจะพึ่ง น่าจะแค่พึ่งครึ่งหลอดด้วยซ้ำ อ๋อ แย่ละ เอ้ย นี่ไงฮะ กับดัก โอเค ล่อมานี่ สวยงามฮะ เราจะได้ damage ชุดใหญ่ๆมาอีกชุดหนึ่งเลยนะฮะ อ๋อ เหตุผลนะที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นอ่า Demon Flight เนาะ Demon Flight สำหรับผมเองอะนะ มันไม่ค่อยจะ smooth ในการสู้กับ monster อ่า ไม่ได้ smooth สู้กับ monster แบบทั่วๆไปที่อยู่บนพื้นนะฮะ และพอให้นึกถึงสภาพว่าถ้าจะไปใช้จริงๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพวก อ่า Flying Wyvern อย่างเช่นพวกแบบ Rathalos Rathian อะไรพวกนี้ที่ตัวมันสูงนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องการกระโดดเรามันจะโดนทุกฮิตนะฮะ โดยที่ไม่จำเป็นว่าต้องไปฝืนเล่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าค่าเป็น build แบบ Demon Fury ปกติที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันก็จริงๆมันก็ค่อนข้างจะทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะ อันที่จริงเอามากลบจุดด้อยเรื่องระยะความสูงได้ด้วย Tower Wall ก็จบแล้วนะฮะ Tower Wall ก็ทำให้ ใช้ท่าหมุนแบบในภาค Monster Hunter World ได้แบบ แบบแทบจะไม่ต้องหาโขดเลย โอเค กินยาก่อน เพื่อนเรา เอ่อ ตัวผู้ช่วยเหลือเนี่ย อย่างลูซิก้าหรือ อ่า ตัวของเฟลีนอะไรเงี้ยเนี่ย ก็สามารถ อ่า น็อกได้เนี่ย ถ้าพอตัวละครพวกนี้น็อกเราก็ต้องไปชุบนะฮะ คิดซะว่าเหมือนเล่นเกม Battle Royale อยู่ตอนเพื่อนล้ม โอ้ย โอเค กดเคาน์เตอร์ทัน ไม่นะ โอ้โดน โอ้แรงจัง อันนี้ฮะ ล้ม เดี๋ยวผมจะไปชุบอยู่ แต่ขอเลือดตัวเองก่อนนะ มีอีกวิธีหนึ่งนะ ที่เราไม่ต้องไปชุบแบบระยะใกล้ๆนะฮะ ก็คือการที่เรา อ่า ใช้พวก Dust of Light หรือว่าอะไรพวกนั้นที่สามารถฮิวจากระยะไกลได้ ฮิวจนเต็มนะ จะถือว่านางอะเนี่ย กลับมาสู้ต่อได้อะไรประมาณนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห
急いで治療するんだ。早めに治した方がいいぞ。回復したぞ。
แรงมากอะ ชุดเราว่าอึดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังอึดไม่พอนะ โดนแค่ไม่กี่ทีก็น่าจะตายได้แล้ว โอเค ปุ๊บ สวยงาม โอเค สี่ร้อยฮะ ดูเหมือนไม่แรงนะ แต่เอาจริงๆก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ เอ้า ไม่ ไม่โดนอีก เวรจริง ตอนแรก อ่า ตอนแรกในตัวของภาคปกติฮะ อ่า เราทำ damage ได้น้อยมากๆเลยนะ จนกระทั่งใช้ อ่า Piercing Bind พอใช้ Piercing Bind โจมตีปุ๊บเนี่ย damage เราเหมือนทะลุขึ้นมา ตายอีก เหมือนทะลุขึ้นมาแบบแรงมากๆ พอเข้า high rank ก็เห็นภาพชัดขึ้นนะ จากปกติตีฮิตแล้วแบบ ห้าสิบหกสิบ อะไรอย่างงี้ กลายเป็นว่าเราไปตีแบบ อ่า ฮิตเดียว สี่ร้อย อะไรประมาณนั้นนะ ค่อนข้างแรงนะ โอเคนะฮะทุกคน ตัว ตัวภาคนี้เนี่ย มันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งนะสำหรับการล่า monster ทั่วไป ก็คือเรื่อง อ่า สิ่งที่จะได้หลังจากการล่าฮะ ถ้าสมมุติว่าเราล่าแบบปกติเนี่ย เราก็จะได้ item แบบปกติฮะ ไม่มีอะไรแปลกหรือว่าพิเศษมากไปกว่านั้นนะ ถ้าสมมุติว่าเราล่าแบบปกตินะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำการล่าโดยที่การระหว่างแบบวิธีจับกับวิธีแบบ อ่า วิธีการล่าแบบว่าฆ่านะ slain อะไรเงี้ย มันจะ มันจะได้ผลลัพธ์คนละแบบกันนะฮะ เพราะว่ามันจะเหมือนว่าเขามีวิธีนับในแบบใหม่นะสำหรับภาค Rise นะฮะ ก็คือสมมุติว่าเราทำการฆ่าใช่ไหมฮะ เราอาจจะได้ชิ้นส่วนครบหมดเลย สมมติว่ามีสักสิบชิ้น เราจะได้ครบหมดเลยสิบชิ้นฮะ เออ ขึ้นอยู่กับว่าจะสุ่มว่าในสิบชิ้นนั้นจะได้ซ้ำไหม หรืออาจจะไม่ได้ครบทั้งสิบชิ้น อาจจะได้อย่างอื่นแทนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่จะไม่ได้ ก็คือใน ในนั้นน่ะจะมีสักชิ้นหนึ่งที่จะไม่ได้ฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ ผมไปล่าลอสแบบ low rank มาฮะ ลอสแบบ low rank เนี่ย ถ้าคุณจับเนี่ยจะไม่มีทางได้ Flame Sac นะฮะ ก็คือตัวของ เหมือนกับอ่าเหมือนเป็นวัตถุดิบที่จะได้เฉพาะจากการที่ทำการ slay monster อย่างเดียวนะจะไม่ได้จะไม่ได้จากการจับ monster นะซึ่ง
珍しい生き物。
สายจับแบบผมเนี่ยเศร้าใจนิดหน่อยเพราะว่าเราก็ต้องไปล่าเขาแบบฆ่าเนาะซึ่งมันก็จะเสียเวลาเยอะกว่านะนิดนึงแต่เอาจริงๆภาคนี้นะสำหรับเลือดสีฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะบอกอ่าค่อนข้างที่จะเร็วกว่าภาคเก่าไอ้บอกช้ากว่าภาคเก่านะแต่ว่ามันจะส่งผลมากกว่าประมาณว่า พอขึ้นอ่าหัวสีฟ้าเนี่ยสามารถจับได้เนี่ยมันจะบอกประมาณว่าประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
お見事フィオレーヌさん。お怪我はございませんわ。
นะประมาณสิบถึง
あ、
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นที่เขาจะบอกเราเนาะมัน
ああ、おかげさまで。やはり
มันเลยเหมือนกับว่าอ่าว่าไงดีล่ะเป็นการให้สัญญาณว่าพอหัวฟ้าขึ้นเนี่ยต้องเลือกแล้วว่าฟาร์มชิ้นไหนสมมติว่าคุณฟาร์มชิ้นนี้มันได้จากการฆ่าอย่างเดียวคุณก็ฆ่าแต่ถ้าได้จากการจับอย่างอ่าการจับมีโอกาสได้เยอะกว่าคุณก็ต้องอ่าคุณก็ต้องจับอะไรประมาณนั้นนะฮะ
落差に戸惑ってしまうな。
มันทำให้คนไม่ต้องจับอย่างเดียวคนจับก็ไม่ต้องจับอย่างเดียวคนฆ่าก็ไม่ต้องฆ่าอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าคุณต้องฟาร์มของคุณต้อง <laughs> ดูว่าคุณต้องการของชิ้นไหนนะ ตุ่ม <laughs> แกล้งพวกเจสนุกมากเลยฮะจริง โอ้เอ้า โหคำรามอย่างไกล monster ที่จะปลดล็อกต่อไปนี้เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะขอตัวใหม่หน่อยเหอะมันได้แต่ตัวเดิมๆเนี่ย
お待ちしておりました。お好きなクエストを
อืมเดิมเดิมอ่าอ่าผมน่าจะเล่นให้ดูอีกรอบนะสำหรับแมกนามาโลนะฮะ
どうぞ。
เดิม อ่าเดิมแต่ว่าแพ็คคู่ เออ ไม่ได้ไม่ได้มีตัวใหม่ๆอะไรเลยมีแต่ตัวเดิมๆนะแต่แมกนามาโลเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะเพราะว่ามันเป็น monster ที่ ว่าไงดีล่ะอาจจะมาตั้งแต่ low rank แล้วนะผมควรจะเล่นให้ดูตั้งแต่ low rank แต่ไอ้
またお越しくださいませ。
high rank นะแต่ว่ามัน ไงเดียมันยังไม่ค่อยอยากเล่นกับมันเท่าไหร่มันเล่นสู้ด้วยแล้วมันไม่ค่อยสนุก โอเค ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะฮะเออคลิปมันก็ <laughs> คลิปนี้มันเน้นพูดมากกว่านะตัวมันไม่ได้ตึงมือเท่าไหร่นะฮะเออตัวของอ่า Aurora Somnacanth เนาะท่ามันก็ท่าเดิมๆมันหลบก็หลบง่ายแต่อาจจะด้วยความที่เราเล่น Dual Blade ด้วยแหละฮะ เอ็น วี เอ Ender สามนี่อย่างโกงหลบทีเดียวคือพ้นเลยระยะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ